ตั้งแต่ผมเริ่มจำความได้นี่คือคนที่ป้อนข้าวป้อนนมผม แล้วนี่ก็คือคนที่ผมฮักมากที่สุดในชีวิตแม่นละครับมื้อนี้เป็นวันเกิดของแม่ผมเองครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องก็อย่างที่เห็นแล้วครับมื้อนี้เป็นวันเกิดของยายน้อยครับเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ผมก็กะว่าสิไปเซอร์ไพรส์ยายน้อยครับก่อนอื่นผมกับอีหนูน้อยก็ต้องมาซื้อของไปเฮ็ดแนวกินอยู่เฮียนก่อนครับสุดท้ายผมก็บ่สามารถเซอร์ไพรส์ยายน้อยได้ครับญ้อนว่าผมความแตกเองนั่นล่ะครับผมโทรไปถามยายน้อยว่าวันเกิดอยากได้อิหยังยายน้อยบอกผมว่าจั่งใดรู้บ่ครับว่าบ่อยากได้หยังเลยแค่มาบ้านก็พอแล้ว แต่ผมบอกว่าเอาเนี่ยอยากเอาอิหยังบอกมาเลยผมว่าสุดท้ายเลาบอกว่าจั่งใดรู้บ่ครับเลาบอกว่าเลาอยากได้ผงซักผ้าครับพี่น้อง <laughs> อีหนูน้อยก็เลยมาจัดให้แต่ตัวครับซื้อผงซักผ้าซื้อซันไลต์โอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มอิหยังเต็มไปเบิดครับหลังจากนั้นผมก็ถามเด็กน้อยอยู่บ้านว่าอยากกินอิหยังครับแทบบ่ต้องลุ้นเลยครับว่าอยากกินอิหยังครับเด็กน้อยอยู่บ้านตอบว่าอยากกินหมูกระทะครับโดยนี้ผมเปิดหมูกระทะครับว่าอิหยังพุ่นครับโอ้กินบักดูเลยครับช่วงนี้แต่เสียจั่งใดได้เนาะครับเด็กน้อยอยากเขาก็ต้องซื้อไปให้เขากินนั่นแหละครับพี่น้องได้ของมาบักหลายก็เต็มไม้เต็มมือไปเบิดครับมื้อนี้พอแต่ระหว่างขี่รถกำลังสิฮอดบรบือครับผมก็เลยกลับรถมาซื้อกุ้งว่าสิเอาไปเผาให้เด็กน้อยกินนั่นแหละครับพ่อค้านี่ก็ไปตักอยู่ในบ่อเป็นๆมาให้ผมเลยล่ะครับบัดนี้ผมเลยบอกอีหนูน้อยลองไปจับเอาขึ้นมาเบิ่งดูมันโตใหญ่ส่ำใดปรากฏว่ากุ้งมันเต้นตอดอีหนูน้อยครับ <laughs> อีหนูน้อยตกใจแฮงครับ <laughs> แล่นมาไล่ตีผมครับญ้อนว่าผมบอกให้ไปจับว่ากันครับผมก็ยืนหัวว่าคั่นระหว่างนั้นแม่ค้าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี อยู่เด้อเพิ่นติดตามคลิปอยู่พร้อมครับผมกับอีหนูน้อยก็ยกมือไหว้มับๆเลยล่ะครับพอตะมาฮอดบ้านเห็นแต่ยายน้อยยืนเล่นโทรศัพท์อยู่ผมเลยถามว่ายืนเฮ็ดหยังกำลังเช็คบักดิจิตอลอยู่ติว่าคั่น <laughs> แล้วหัวครับ <laughs> พวนนะครับแนวแล้วเตรียมไว้ครับโอ้ย่างซี่โครงย่างไส้อ่อนย่างไส้แบบไส้ก๊อบแก๊บไหมครับบ่รู้ว่าไส้อันที่ว่าสีน้ำตาลน่ะเพิ่นเอิ้นไส้หยังนะครับแต่อีหนูน้อยเอิ้นว่าออดแอดครับกินอยู่ไสก็บ่คือกินฝีมือยายน้อยเลยครับอีหนูน้อยว่าพวนนะครับมีฮอดน้ำจิ้มแจ่วถ้วยบักใหญ่หนึ่งแต่ละคนนี่แบ่งหน้าที่กันดีขนาดครับผู้หนึ่งปาดอันนั้นผู้หนึ่งปาดอันนี้ครับกลับมาบ้านเที่ยวนี้ยายน้อยได้มีดผีสิงไม้ตะไสบู๊ครับนี่เล่มบักใหญ่หนึ่งครับโคตรเป็นตาย้านนะครับพี่น้องคันปาดลุยนี่นิ้วอาจจะหลุดไปได้เลยครับหน้าเป็นตาย้านซื่อๆครับแต่ว่าบ่คมบ่คมเบิ่งติล่ะครับยายน้อยมักเรามักใส่งาพร้อมครับโอ้โหหอมบักคักครับพี่น้องระหว่างนั้นผมก็หิวข้าวครับอดใจบ่ไหวแล้วบาดนี้อีหนูน้อยก็เลยบอกว่าคันหิวข้าวก็เอากุ้งไปล้างเอาไปเผาขึ้นเลยว่าคั่นป้าโทมื้อนี้ผมสิบ่ได้เฮ็ดหยังอีหลีเลยครับมื้อนี้ผมมาเป็นผู้กินคักๆเลยตัวนี้ยายน้อยเป็นทุกแนวเลยครับเป็นเป็นเชฟหน้าเตาพร้อมหมดแล้วเด็กน้อยก็เริ่มบ่ไหวแล้วครับบรรเลงหมูกระทะแล้วครับถึงแม้ว่าผมสิเบื่อปานใดผมเหลียวเบิ่งผมก็อยากกินอยู่เด้ครับระหว่างนั้นพี่จอนกับพี่เพ่งก็มาเสริมทัพครับจักถืออิหยังมาแนมให้ยายน้อยผมเองบอกแล้วว่าจะซื้ออิหยังมาเด้อมาเลยผมว่าจั่งซี้ล่ะสุดท้ายแล้วยังซื้อมาคือเก่านั่นล่ะครับแล้วประเด็นก็คือมื้อนี้ผมบอกแล้วว่าผมสิฮอดบ้านสี่โมงแลงแต่ในความเป็นจริงผมฮอดบ้านทุ่มหนึ่งยายน้อยเลาถ่ากินข้าวนำผมว่าคั่นโอ้ยหิวข้าวเลยว่าคั่นจักแม่นตั๋วคนคักบอกว่าสิมาสี่โมงคนก็ถ่าอยู่ว่าคั่นเลาว่า <laughs> สังเกตว่าช่วงก่อนหน้านี้อีหนูน้อยสิหายไปแม่นบ่ครับพี่น้องคิดเบิ่งเอาครับว่าคนเบิดเรือนนำหาอีหนูน้อยไปพ้ออยู่ในห้องน้ำครับกำลังขัดห้องน้ำอยู่คือตั้งแต่มาฮอดนี่บ่เซาเป็นเลยครับเก็บครัวแหน่ไปขัดห้องน้ำแหน่ครับผมก็นึกว่ามันเสียไปไสได้เอิ้นมากินข้าวเอาครับพี่น้องเอ้ยระหว่างนั้นก็มีช่องดังมาเสริมทัพอีกครับช่องยายก้อยยายก้อยครับพู้นล่ะครับเลาซื้อเป็ดพะโล้มาเสริมทัพอีกพู้นล่ะครับโตบักใหญ่เลยล่ะครับผมก็บอกว่าผมบ่เคยกินปาดให้กินแหน่ผมว่า นี่แหละครับเซอร์ไพรส์ของจริงเซอร์ไพรส์ฮอดผมพู้นล่ะครับ พี่จอนแล้วไปเพ่งเราซื้อเค้กมาฝากยายน้อยครับ ตอนนี้เรายังบ่ได้รู้โตเด้ครับ ตั๋วบอกว่าให้มาหั่นเป็ดให้แหน่ผมว่าจั่งซี้ล่ะบาดนี้ก็เซอร์ไพรส์ด้วยเค้กครับ Happy Birthday to you พู้นแหล้วครับตวนๆผมบ่อยากหัวหม้องใดล่ะครับอยากหัวท่าที่เราหั่นเป็ดไปนำเทิงแบบว่า Happy Birthday ไปนำนี่นะครับ <laughs> คือจังหวะนั้นเราวางมีดบ่ได้เลยครับ <laughs> มื้อนี้ยายน้อยพ้อเค้กแล้วยายน้อยเฮ็ดหน้าเขินๆจักหน่อยนะครับ พอแต่ได้รับเค้กแล้วเราก็ให้พรทุกคนยาวเลยครับ จากนั้นเราก็เป่าเค้กสาธุครับ ทุกๆคนก็อวยพรให้เราคือกันครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากอวยพรแม่นะครับ ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแล้วก็อยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆฮักแม่เด้อ เมื่อเฮาให้ยายน้อยมาตัดเค้กความฮามันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เราตัดเค้กเป็นตารางหมากฮอตเลยครับ เราบ่ตัดเป็นวงกลมเด้ครับ <laughs> ก่อนกลับบ้านผมก็เลยสิเอาบักกาแฟนี่ครับไปให้เลาบวกกับของขวัญเล็กๆน้อยๆไปให้แม่ครับ มาเบิ่งครับว่าเลาสิเฮ็ดหน้าตาจั่งใดครับ ผมบอกว่าเอากาแฟมาให้แม่ เอ้า ผมว่า เราเลยว่า เอ้า อันอยู่ข้างล่างนี่มันเป็นกระดาษอิหยังนี่วะคั่น <laughs> ทุกคนก็เลยแบบหัวครับ พากันหยอกแม่ว่าคั่นครับ ผมก็เลยเข้าไปหอมแก้มจักจุ๊บหนึ่งครับ แล้วก็บอกฮักเลาสุขสันต์วันเกิดเลาครับ เห็นเป็นสาวแบบนี้ยายน้อยอายุครบหกสิบเจ็ดแล้วเด้อครับนี่ <laughs>